สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า พี่แท็ก พี่แท็กเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิดีดกีตาร์แล้วเพิ่นสิวิดีโอคอลมา เพิ่นสิร้องใส่กับเพลงที่เจ้าเอาไปอะ
อืม
นั่นแหละ ตอนไหนตอนไหนจะค่อยสิอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดไก่ไก่ลายแล้ว เฮ็ดให้มันเข้ากัน
อืม
เฮ็ดให้มันเพิ่นสิเทียบคีย์เออเขาอันนี้ติล่ะ
โอ้ย
เพิ่นสิเทียบคีย์ เทียบคีย์หมายความว่าคือเขาเจ้าไปไปเพลงอันนั้นน่ะ
อืม
นางฟ้าถังขยะนั่นล่ะ
อืม
เขาเจ้าไปเพลงนางฟ้าถังขยะเพิ่นเทียบคีย์ก่อนแม่นบ่ เพิ่นเทียบคีย์บัดพอเทียบคีย์แล้วเพิ่นเพิ่นก็สิบอกว่ามันมันเอื้อนบ่นี่เด้อที่เพิ่นแต่งมาคือ คือเพิ่นออกแบบลักษณะของเพลงแล้ว เพิ่นออกแบบลักษณะของเพลงว่าที่ ข้อยก็ <laughs> จำบ่ได้เนื้อมันก็เหลือแต่เจ้าสิจำได้ เหลือแต่เจ้าสิจำได้ ข้อยก็ แล้วเพิ่นบอกมาแบบนี้มื้อแลง
จ้าจานของเงินกินของเนี่ยจานของเงินกดน้ำเนี่ยมึงน้ำกินจ้ามาก่อน
ไอ้บัดนี้ มื้อแลงเด้อมื้อแลงเด้อเอากันเป็นหมันเป็นหมอเอาให้ดีเด้อ
อืม อืม
บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่โอ้ย โอ้ย ผู้ใดตัดผมเจ้าวะนี่คือสั้นคือสั้นกว่าเก่า
ไหน ค่อย
จะตัดออก
อืม
ใส่แต่วิก
ตัดกระโดดหน่อยได้ล่ะ
แม่นอยู่บ่
อืม
เห็นแต่ใส่วิกเนาะ
ตัดตั้งนานแล้วอ่ะ
ยังมีแรงยังบ่ค่อยส่วง เจ้าบ่มาหายังมีแรง
โอ้ยเนาะ
ก็แต่นอนนั่นล่ะนอนจนพอเว้น
ช่วงเนี่ย
ปวดกระดูกกระเดี่ยวเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้ มา
เอ้า
ไตตั้นได้ขนมให้พี่โอ
ได้
นี่โอนให้โอนเงินโอ้ไตตัน
นี่หอมยังกับว่าได้แล้วนะ
<laughs> สิหอมไง โอ้ยหอมนี่ก็บ่ได้เนาะเพิ่นว่า
หอมแน่ๆหรอหอมแน่
โอ้ย
ชื่นใจ โอเค ขอบคุณค่ะกินน้ำนม นี่กินแล้ว
ได้กินแล้วบัดนี้
ง่ายจ้ะ
มื้อคืนมื้อคืนได้กินข้าวอยู่มื้อคืนแล้วกับข้าว
เขาไปกินอยู่
เออ
สวง จ้า ต้นน้ำน้ำกิน
อ๋อกดน้ำกิน
จ้า
ตู้เย็นตู้เย็นนั่นอย่าลืมปรับมาเบอร์หนึ่งเด้อตู้เย็นเด้อ โอ้ไตตัน ได้ยังลูก เล่นเครื่องบินอยู่เหรอ
ก็มีลำใหญ่
เครื่องบินลำใหญ่ทำไรลูกเครื่องบินลำใหญ่ โอ้ยมันส้นพ่อไอ้นี่
พังหมด
ส้นพ่อไอ้นี่ ว่าหมดเลยเหรอ
อุ้ย
สวัสดีครับยังสวัสดีครับกันยัง
เจอตรงนู้นเลย
นั่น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 ไม่ใช่ขามไม่ฟังของเพิ่นนะ เอาแค่นี้แหละสวัสดีครับไตรตั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บริการพ่นยาฆ่าเชื้อโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า ฟรีสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหม่ ให้บริการตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ฟรี หนึ่งครั้ง ฟรี หนึ่งครั้ง สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ติดต่อประสานงานโดยบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัด บริการติดตั้งกล้องวงจรปิด บันทึกได้ทั้งภาพและเสียง สนใจ สำรวจหน้างานฟรี ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สาม ทีมงานบริการมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัด ราคาแบบมิตรภาพมิตรภาพกันเองทั่วไป สวัสดีครับ